เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสียงปืนดังกลางกรุงเทพมหานคร ผู้คนล้มตายเพียงเพราะออกมาเรียกร้องสิทธิเลือกผู้นำของตัวเอง พฤษภาทมิฬไม่ได้แค่โค่นล้มรัฐบาลเผด็จการ แต่มันปลุกทั้งสังคมไทยให้ตื่นจากฝัน ประเทศไทยต้องการผู้นำที่มาจากประชาชนจริงๆ ในห้วงเวลานั้น ชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงคือชวนหลีกภัย ชวนหลีกภัย ทนายความจากตรัง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เคยเกี่ยวพันกับคณะรัฐประหารหรือระบบทหาร หลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ การเลือกตั้งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พรรคประชาธิปัตย์คว้าชัย และชวนได้รับความไว้วางใจเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ผู้คนฝากความหวังไว้ที่เขาว่าเขาจะไม่เหมือนผู้นำคนก่อนๆ แต่การเมืองไทยไม่ได้ขาวสะอาดแค่เพราะเปลี่ยนคน รัฐบาลของชวนเป็นรัฐบาลผสมที่มีพรรคร่วมหลากหลาย เสียงข้างมากในสภาเฉียดฉิว การบริหารทุกอย่างต้องอาศัยการประนีประนอม พรรคเล็กพรรคน้อยจำนวนมาก ต่อรองตำแหน่งแลกเสียงโหวต ชวนพยายามรักษาภาพลักษณ์ของผู้นำที่ซื่อสัตย์ แต่เขาไม่ใช่นักสู้แบบหัวรุนแรง ขณะที่ประชาชนคาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว รัฐบาลกลับเดินช้า ราวกับคนที่กลัวเหยียบกับระเบิดทางการเมือง ชวนพยายามผลักดันกฎหมายปฏิรูปหลายฉบับ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับความโปร่งใส การตรวจสอบ และการกระจายอำนาจ แต่ทุกครั้งที่เสนอเข้าสภา กลับต้องแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีให้พรรคร่วม ระบบการเมืองไทยในเวลานั้นยังไม่หลุดพ้นจากการเป็นเครือข่ายผลประโยชน์มากกว่าอุดมการณ์ แม้ผู้นำจะตั้งใจดี แต่เครื่องมือที่เขามีกลับเก่า พัง และไม่ซื่อสัตย์ต่อเขา หลังจากเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ไม่ได้ทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองจบลงง่ายๆ แต่กลับเผยให้เห็นรอยแยกลึกในสังคมไทย การเมืองไทยยังคงถูกครอบงำโดยกลุ่มผลประโยชน์เก่า และอำนาจเงาที่ซ่อนอยู่ รัฐบาลชวนต้องบริหารในระบบรัฐบาลผสมที่เปราะบาง มีพรรคร่วมหลายกลุ่มผลประโยชน์และความเห็นต่าง การประนีประนอมทางการเมืองจึงเป็นทั้งโอกาสและกับดัก การบริหารงานจึงต้องเดินบนเส้นเชือกอย่างระมัดระวัง แม้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับเสียงสูงสุด แต่การรักษาเสถียรภาพรัฐบาลเป็นเรื่องยาก ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายประชาธิปไตย กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมยังไม่ยุติ อำนาจกองทัพและกลุ่มนักการเมืองเก่า ยังคงเล่นบทบาทสำคัญในเวทีการเมือง นอกจากนี้ยังมีแรงกดดันจากกลุ่มธุรกิจและชนชั้นนำที่หวั่นวิตกต่อการเปลี่ยนแปลง ชวนหลีกภัยต้องบริหารด้วยวิธีการสมานฉันท์และเจรจา เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้ ในมิติเศรษฐกิจ ประเทศไทยยังคงเติบโตในช่วงนี้ แต่นักเศรษฐศาสตร์เริ่มเห็นสัญญาณเตือนของฟองสบู่ในตลาดทุนและอสังหาริมทรัพย์ รัฐบาลชวนพยายามส่งเสริมการลงทุนและขยายตัวของภาคเอกชน แต่ด้วยแรงกดดันทางการเมืองและข้อจำกัดด้านงบประมาณ นโยบายเศรษฐกิจจึงมีข้อจำกัด รัฐบาลต้องบริหารให้อยู่ในกรอบที่รักษาเสถียรภาพโดยไม่กระทบฐานเสียงหรือพรรคร่วม รัฐบาลชวนขับเคลื่อนนโยบายหลายด้าน ที่มุ่งสร้างความมั่นคงและเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคต เช่น การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมการศึกษาและเทคโนโลยี แม้บางโครงการจะยังไม่ก้าวหน้าอย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นรากฐานสำคัญสำหรับยุคถัดไป นอกจากนี้ รัฐบาลยังพยายามผลักดันการปฏิรูประบบราชการและสร้างความโปร่งใสในการบริหารงาน แม้จะยังมีข้อจำกัดและเสียงวิจารณ์มากมาย อย่างไรก็ตาม รัฐบาลผสมในสมัยชวนเผชิญความขัดแย้งภายในอย่างหนัก พรรคพันธมิตรแต่ละพรรคต่างมีวาระผลประโยชน์และท่าทีที่แตกต่างกัน ความไม่ลงรอยกันในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจและการบริหารงาน ส่งผลให้เกิดการล่มสลายของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขณะเดียวกัน แรงกดดันจากฝ่ายค้านและสื่อมวลชนที่คอยจับผิดทำให้รัฐบาลต้องรับมือกับวิกฤตทางภาพลักษณ์
ภาพรวมปัญหาในยุครัฐบาลชวนหนึ่ง ชวนหลีกภัยต้องเผชิญกับปัญหาการเมืองภายใน รุนแรงที่สุดในยุคนี้ รัฐบาลผสมเปราะบาง มีพรรคร่วมหลากหลาย แนวคิดไม่ตรงกัน บริหารงานยาก ฝ่ายค้านและสื่อกดดันหนัก รัฐบาลชวนถูกจับตามองจากฝ่ายประชาธิปไตยที่คาดหวังสูง เพราะได้อานิสงส์จากการล้มทหาร กองทัพกลุ่มอำนาจเก่ายังมีอิทธิพล แม้จะถอยจากเวทีหน้าฉาก แต่ยังควบคุมเงาในระบบราชการ สภาไม่มีเอกภาพ ชวนมักแพ้โหวตในสภา ต้องใช้ความอดทนสูงมากในการบริหาร นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้รัฐบาลชวนล้มกลางเทอม ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ ส่วนปัญหาเศรษฐกิจเริ่มเห็นเค้าลางฟองสบู่ เศรษฐกิจยังโต แต่มีแรงกดดันจากทุนต่างชาติ ตลาดหุ้น อสังหา นโยบายเศรษฐกิจรัฐบาลชวน พยายามรักษาเสถียรภาพมากกว่าเร่งโต กลายเป็นถูกวิจารณ์ว่าไม่แจกไม่กระตุ้นพอ โดยพรรคร่วม นักลงทุนบางกลุ่มไม่พอใจ เพราะไม่ได้เงินสะพัดแบบยุคหลัง ต้องเจอแรงกดดันจากต่างประเทศ หลังพฤษภาทมิฬ ไทยต้องฟื้นภาพลักษณ์ด้านสิทธิมนุษยชนกับโลกตะวันตก สหรัฐ ยุโรป จับตามองการเมืองไทยว่ากลับเข้าสู่ประชาธิปไตยจริงหรือไม่ ชวนต้องประนีประนอมหลายด้านกับต่างประเทศ เพื่อให้ไทยคงสถานะพันธมิตรหลักในภูมิภาค ความคาดหวังสูงหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ชวนหลีกภัยกลายเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย ประชาชนปัญญาชน เอ็น จี โอ คาดหวังให้ปฏิรูปทุกอย่างเร็วทันใจ แต่เขาทำได้จำกัดเพราะการเมืองไม่มั่นคง กลายเป็นภาพดีแต่พูดเริ่มถูกใช้ในยุคนี้ พรรคร่วมรัฐบาลสภายังเต็มไปด้วยกลุ่มผลประโยชน์ แรงกดดันจากประชาชนให้เปลี่ยนแปลงเร็ว แต่ชวนไม่ใช่นักปฏิวัติ เขาเป็นนักประนีประนอม รัฐบาลชวนพยายามผลักดันกฎหมายปฏิรูปหลายฉบับ แต่ในสภาทุกอย่างติดลมการต่อรองตำแหน่งงบประมาณ พรรคเล็กพรรคน้อยแปรพักถอนตัวต่อรองอย่างเปิดเผย ระบบการเมืองไทยในตอนนั้น คือการรวมตัวของกลุ่มผลประโยชน์ ไม่ใช่อุดมการณ์ แม้ชวนจะพยายามรักษาความสง่างามของผู้นำพลเรือน แต่เขากลายเป็นเหยื่อของเกมสภาโดยไม่รู้ตัว
แม้รัฐบาลของชวนหลีกภัยจะพยายามเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยภาพลักษณ์ของนักการเมืองสะอาด ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจที่รายล้อมการเมืองไทย แต่ความหวังไม่ได้อยู่เหนือความจริง เสียงเรียกร้องจากประชาชน ยังคงดังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะชนชั้นกลาง คนรุ่นใหม่ และนักวิชาการที่ต้องการเห็นการปฏิรูปเชิงโครงสร้างจริงจัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นเพียงความพยายามเล็กๆ ที่ถูกเบรกซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยกลไกพันธมิตรทางการเมืองที่ไม่ยอมสูญเสียผลประโยชน์ในเวลานั้น ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ยุคที่เศรษฐกิจเฟื่องฟู ความมั่งคั่ง กระจุกตัวอยู่ในมือของกลุ่มทุนรายใหญ่ ขณะที่ภาคประชาชนยังขาดโอกาสและความมั่นคง รัฐบาลชวนอาจพยายามประคับประคองเศรษฐกิจให้เติบโตต่อไป แต่แรงสั่นสะเทือนจากระบบทุนนิยมอ่อนแอในเชิงโครงสร้าง ก็กำลังก่อตัวเป็นแรงระเบิดเงียบๆ ท่ามกลางกระแสความอึดอัดนี้ พรรคร่วมบางพรรคเริ่มถอนตัว เสถียรภาพรัฐบาลเริ่มสั่นคลอน แถมมีกระแสวิจารณ์รุนแรงที่สุดมาถึงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อสภาผู้แทนราษฎรถูกเขย่าด้วยข้อกล่าวหา ซื้อเสียงสส ในช่วงการพิจารณาร่างงบประมาณกลางปี โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่ถูกมองว่าแลกงบกับเสียงโหวต แม้ชวนหลีกภัยจะไม่ได้มีส่วนโดยตรง แต่ความคาดหวังของสังคมต่อรัฐบาลสุจริตหลังพฤษภาทมิฬเริ่มสั่นคลอน และเพื่อรักษาหลักการทางการเมืองไว้ ชวนตัดสินใจยุบสภาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พร้อมคำประกาศว่าควรให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินอีกครั้ง เสียงของประชาชนเปลี่ยนทิศ พรรคชาติไทยของบรรหารศิลปอาชา กว่าที่นั่งอันดับหนึ่ง และขึ้นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ขณะที่ชวนต้องถอยกลับสู่เก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้ง สิ้นสุดของรัฐบาลชวนหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงการล่มสลายของความหวัง แต่มันคือบทเรียนสำคัญว่า แค่ผู้นำซื่อสัตย์ไม่พอจะเปลี่ยนประเทศ ประเทศต้องการมากกว่านั้น ต้องการระบบที่ไม่ทำลายคนดี ต้องการพันธมิตรทางการเมืองที่ไม่ขายเสียง ต้องการโครงสร้างใหม่ที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงอย่างแท้จริง และเมื่อเงื่อนไขของความเปลี่ยนแปลงสุกงอมอีกครั้ง ชื่อของชวนหลีกภัยจะกลับมาอีกครั้ง ในวันที่ประเทศต้องการความน่าเชื่อถือ เพื่อพาประเทศไทยฝ่าวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ติดตามต่อ ชวนสอง นายกรัฐมนตรีท่ามกลางซากปรักหังเศรษฐกิจประเทศไทยล้มละลาย ชวน หลีกภัย ถูกเรียกตัวอีกครั้ง เพื่อมากอบกู้ซากที่แตกเป็นเสี่ยงๆของวิกฤตต้มยำกุ้ง
เรื่องที่คนไทยควรจดจำไม่ลืมในยุคชวนหนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การเป็นนายกรัฐมนตรีหลังพฤษภาทมิฬ ผู้นำที่มาจากความหวังของประชาชน หลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ประชาชนออกมาต่อต้านรัฐบาลทหารของสุจินดาคราประยูรอย่างกล้าหาญ การเลือกตั้งปลายปีนั้นนำมาซึ่งความหวังครั้งใหม่ และชื่อของชวนหลีกภัย นักการเมืองสายพลเรือนจากพรรคประชาธิปัตย์ถูกผลักดันขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกคนที่ ยี่สิบ พร้อมภาพลักษณ์นักการเมืองสะอาด ซื่อสัตย์ไม่เกี่ยวข้องกับเผด็จการ สังคมฝากความหวังว่า เขาจะเป็นผู้นำที่เปลี่ยนการเมืองไทยให้ดีขึ้น แต่บทเรียนสำคัญที่คนไทยต้องไม่ลืมคือ แม้ผู้นำจะดี ถ้าระบบการเมืองอย่างเน่า การเปลี่ยนแปลงก็ยากเหลือเกิน รัฐบาลผสมเสียงเฉียดฉิว ปัญหาประนีประนอมที่กลายเป็นกับดัก รัฐบาลของชวนหนึ่ง เป็นรัฐบาลผสมที่เสียงในสภาไม่ขาดลอย การบริหารทุกนโยบายต้องอาศัยการต่อรองกับพรรคร่วมจำนวนมาก ทุกครั้งที่ต้องผ่านกฎหมายปฏิรูป เช่น กฎหมายกระจายอำนาจ ความโปร่งใส หรือควบคุมงบประมาณ รัฐบาลต้องแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรี หรืองบประมาณเพื่อให้ได้เสียงโหวต ซึ่งสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ระบบรัฐสภาไทยในเวลานั้น ยังถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์มากกว่าอุดมการณ์ และชวนหลีกภัยก็ไม่อาจควบคุมเครือข่ายผลประโยชน์ของพรรคร่วมทั้งหมดได้ ข้อครหาซื้อเสียง แลกตำแหน่ง สู่การยุบสภา ปลายวาระของชวนหนึ่ง รัฐบาลต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาซื้อเสียงสส โดยเฉพาะในการลงมติร่างพรบงบประมาณ ที่มีข้อสงสัยว่า มีการจัดสรรงบให้พื้นที่ของสสแลกกับเสียงสนับสนุน แม้ตัวนายกชวนจะไม่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้อง เขาก็ไม่สามารถป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาล จึงกลายเป็นรอยด่างในรัฐบาลที่ถูกมองว่าโปร่งใสและประชาธิปไตย สุดท้าย ชวนหลีกภัยตัดสินใจยุบสภาพร้อมประกาศว่า ถึงเวลาให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินอีกครั้ง และนี่คือบทเรียนการเมืองไทยอีกครั้งว่า ผู้นำที่ดีไม่เพียงพอถ้าระบบการเมืองยังเต็มไปด้วยการต่อรองผลประโยชน์ การเริ่มวางรากฐานการปฏิรูปประเทศ แม้จะมีอุปสรรคมากมาย รัฐบาลชวนหนึ่งก็ยังเป็นรัฐบาลชุดแรกที่พยายามผลักดันแนวคิดการกระจายอำนาจ ความโปร่งใสในการใช้งบประมาณ และแนวคิดการปฏิรูปโครงสร้างการบริหารรัฐ เช่น การริเริ่มแนวทางให้ท้องถิ่นมีอำนาจมากขึ้น การวางกรอบการตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐ แม้จะยังไม่สำเร็จในยุคนั้น เพราะการเมืองผสมขัดขวางการคืบหน้า แต่ก็กลายเป็นรากฐานความคิดต่อเนื่อง ที่ส่งผลในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บทเรียนคือ แม้ผู้นำจะตั้งใจดี แต่การเปลี่ยนแปลงจริงต้องมีอำนาจและพันธมิตรทางการเมืองที่มีอุดมการณ์ร่วม ยุคชวนหนึ่ง คือความหวังหลังพฤษภาทมิฬที่เปิดประตูให้พลเรือนขึ้นสู่อำนาจ แต่กลับต้องเผชิญความจริงว่า ความดีส่วนตัวไม่เพียงพอ ถ้าระบบยังเน่า และเมื่อเขายอมรับข้อเท็จจริงข้อนี้ จึงตัดสินใจยุบสภา เพื่อไม่ให้ตนเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่พัง เรื่องราวในยุคชวนหนึ่ง จึงกลายเป็นบทเรียนอมตะของประชาธิปไตยไทย ที่ยังมีให้คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่การเมืองเข้าสู่วังวนเดิม